จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
วันนี้หัวข้อของเราคือ
ไม่มีหวัง
ไม่มีหวังแต่ยังหวั่นไหว
หืม
ใครตั้งเนี่ย ขอเห็นหน้าครีเอทีฟคนตั้งชื่อหน่อยสิ
<chuckles> ไม่ใช่หนูค่ะ <laughs> ไม่มีหวังแต่ยังหวั่นไหว
ค่ะ
เออ ความรักหลาย ๆ ครั้งที่มองไม่เห็นอนาคตเลยอะแต่ทำยังไงดีล่ะ
อืม
ก็ยังรักนี่นา อารมณ์ประมาณนี้แหละ
ค่ะ น้องหน่อยเป็นคนแรกนะคะวันนี้
ค่ะ
น้องหน่อยบอกว่าแต่งงานกับสามีมา ยี่สิบ ปี มีลูกหนึ่งคน สามีน้องดีมากค่ะ ไม่เจ้าชู้ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แต่ด้วยความที่อยู่กันมานาน ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเหมือนชีวิตคู่จืดชืด
อืม
ความรักจืดจาง ทำกันไปตามหน้าที่ ต่างคนต่างทำงาน สามีไม่มีเวลาให้น้อง เวลาว่างก็ดูพระ ดูมือถือ กิจกรรมบนเตียงก็ไม่มีการเล้าโลม สามีก็จะรีบทำให้เสร็จๆไป
อืม
จนกระทั่งมีรุ่นพี่ที่ทำงานเข้ามาจีบน้อง
อืม
เขาเป็นคนเจ้าชู้มีภรรยาอยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าน้องมีสามีแล้ว แต่ก็ยังหยอดคำหวานต่างๆจนเราเคลิ้ม บอกว่าจะหยุดที่เราคนเดียว เดี๋ยวก่อนน้อง
โอ้
จะหยุดได้ยังไงล่ะ ก็เขามีภรรยาแล้วไง
ค่ะ
แต่เราก็ตกลงกับเขาว่าจะคุยแบบพี่น้อง เริ่มจากการคุยไลน์ทุกวัน พี่น้องไม่คุยกันทุกวันลูก จนกระทั่งนัดเจอดูหนัง
อืม <chuckles>
เริ่มอยู่กันสองต่อสองมากขึ้น และเขาก็หาโอกาสเปิดห้อง เพื่อจะได้ใกล้ชิดกันด้วยบรรยากาศและการเล้าโลมของเขา ทำให้เกือบจะมีอะไรกัน น้องค่ะ เห็นเจตนารมณ์ของผู้ชายคนนี้ชัดเจนมากเลยเนาะ
อืมใช่เสี่ยงจริง
แต่ด้วยความรู้สึกผิดกับสามีก็เลยขอให้เขาหยุด ซึ่งเขาก็ไม่ขัดขืนยอมหยุด หลังจากนั้นเขาก็ทักมาขอโทษและขอคุยด้วยเหมือนเดิม แต่น้องอยากเลิกคุย เหลือแต่ความเป็นพี่น้อง เพราะต้องทำงานที่เดียวกัน ควรทำยังไงดีคะ น้องรู้สึกว่าตัวเองเครียดจนซึมเศร้า เพราะทำตัวเอง รู้สึกรังเกียจตัวเองที่ไม่ซื่อสัตย์กับสามี แต่ก็ทำหน้าที่ภรรยาและแม่เป็นปกติ ไม่อยากให้สามีเสียใจ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไร และคิดว่าพี่ที่ทำงานเขาคงไม่กล้าทำอะไร เขาบอกว่าแค่เปิดห้องนอนแป๊บเดียว น้องหน่อยหนูอายุเท่าไหร่ลูก
<chuckles>
ง่วงขับรถไม่ไหว คือคารมเขาดีค่ะ แต่พอเขามีอารมณ์นี่น่ากลัวจริงๆ น้องก็เลยกลัวใจตัวเองมากด้วย ขอคำแนะนำด้วยนะคะ
ตัดภาวะเสี่ยงเถอะค่ะน้องหน่อย
อืม
คือ คือไม่ว่าจะยังไงก็ตาม กำลังจะบอกว่าหนูอยู่ในภาวะที่เสี่ยงเหลือเกิน คือไม่ใช่แค่เรื่องของบรรยากาศ หรืออะไรก็ตามทีที่ฝ่ายชายอีกคนหนึ่งทำนะ แต่ใจหนูเองต่างหากที่พี่ค่อนข้างกลัว เพราะตอนนี้เหมือนใจหนูเป๋แล้วด้วยซ้ำไปนะคะ เอ่อ ไม่ว่าตอนนี้จะยังไงก็ตามเร่งด่วนสุดคือการอย่าอยู่กับเขาสองต่อสองและไม่จำเป็นต้องเป็นพี่น้องกับผู้คนทั่วไปก็ได้นะคะ คือบางคนเรามักจะใช้ความสัมพันธ์ประเภทว่าก็คุยกันแบบเป็นพี่เป็นน้อง เอาจริงๆแล้วสารภาพตามตรงเถอะ คำ คำว่าความเป็นพี่เป็นน้องเอาไว้บังหน้าเฉยๆนะ ในที่สุดวันนี้แก้ปัญหาตรงปัญหาก่อน สมมุติว่าเรากับสามีแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มจืดจาง มันเริ่มจืดชืด และบางทีการเริ่มจืดชืดหรือจืดจาง ไม่ได้แปลว่าต้องรอให้อีกฝ่ายเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ ในที่สุดแล้วเราเองก็ต้องมีการให้ เช่น เฮ้ย ไม่ค่อยโรแมนติกเลยค่ะช่วงนี้ ไหนลองทำอะไรให้โรแมนติกใส่เขาบ้างสิ หรือแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์ของการเป็นสามีภรรยา เรื่องของเซ็กส์ หรืออะไรก็ตามที จับมือคุยกัน ตกลงคืออะไร อะไรคือสิ่งที่พอเหมาะพอดีกับความสุขของคนสองคน แก้ปัญหาตรงนั้นก่อน แต่ตอนนี้น้องกำลังแก้ปัญหาด้วยการไปเพิ่มจำนวนคน และน้องเองพูดนะคะว่าเรารังเกียจตัวเองนะที่เรารู้สึกแบบนี้ เรากำลังทำในสิ่งที่เราเริ่มด้อยค่าตัวเองละ น้องก็แค่คนที่ทรยศสามีจะไปอยู่อะไรกับเขาในห้อง เขาก็แค่คนที่ทรยศภรรยาที่จะมามีอะไรกับเรา ในที่สุดเขาไม่ต้องให้คุณค่าอะไรกับน้องก็ได้นะ ไอ้คำว่าจะอยู่ที่น้องคนเดียว อย่างที่บอกค่ะ พูดแล้วมันก็ดูจะเป็นไปได้หรือ เขาก็แค่สามีคนอื่นนะคะน้อง วันนี้พี่กลัวว่าความลุ่มหลงกับสารพัดอย่าง น้องจะเอาตัวเองไม่อยู่ น้องจะเบรกตัวเองไม่ไหว
ค่ะ
อืม
คือเอาจริง ๆ นะคะ สิ่งที่น้องกำลังพูดอยู่ว่า สามีดีมากเลยพี่ ไม่เจ้าชู้ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แต่ทุกอย่างมันก็แบบดูแบบไม่ค่อยแบบตื่นเต้นหวือหวาเนาะ
ค่ะ อืม
สามีก็แบบ เออ ดูพระดูมือถืออะไรต่าง ๆ นานา น้องเชื่อไหมคะหน่อย ว่าสิ่งที่น้องกำลังได้อยู่ตอนนี้มีผู้หญิงอีกมากมายมหาศาลบนโลกใบนี้อยากได้อะ
ใช่ค่ะ
บางทีเราอยากได้แค่ความปกติธรรมดาแค่นี้เองเนาะ
อืม
ในขณะที่สามีหลาย ๆ คนกินเหล้าเจ้าชู้ตบตีทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาท
ค่ะ อืม
เขาดิ้นรนสารพัดเลยเพียงเพราะว่าอยากได้แบบสามีประเภทที่น้องมีอยู่ในมือนี่แหละ
<chuckles>
ขอแค่อยู่เฉยๆนี่แหละ
ค่ะ
ขอแค่แบบใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันด้วยความสงบสุขนี่แหละ บางคนนะเชื่อไหม แค่แบบหาความสงบสุขกันยังไม่ได้เลย แต่น้องอะมีสิ่งดีๆอยู่ในมือแล้ว
อืม
แต่พี่ก็เข้าใจนะคะ พออยู่มานานๆ สิ่งดีๆอยู่ในมือนานๆ มันก็เริ่มรู้สึกแบบเบื่อละ อยากจะไปหาความตื่นเต้น มันอาจจะมีปัญหาอะไรระหว่างน้องกับสามีบ้าง แต่อย่าใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้าง
อืม
ในการนอกใจ เพราะยังไงก็ตามการนอกใจยังไงก็ผิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าสามีน้องจะเป็นยังไงยังไงก็ตามแต่ ถ้าไม่รักกันก็เลิกกัน แต่ไม่ใช่ว่ามีข้ออ้างในการนอกใจไปมีคนอื่น
อืม ค่ะ
ผู้ชายอีกคนหนึ่ง พี่ว่าในที่สุดแล้วอะ ในที่สุดไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูดจาหรือการแสดงออกการกระทำใดๆก็ตาม หน่อยค่ะ เขากำลังดูถูกน้องนะ
อืม
เขากำลังดูถูกว่าน้องอะคือผู้หญิงที่สามีเผลอแล้วมาเจอกัน แล้วตัวเขาเองก็เหมือนกัน ความเป็นผู้ชายที่นอกใจเมียมามีอะไรกับน้อง และยังแถมมาพูดด้วยว่าจะหยุดที่น้อง
<chuckles>
อืม มันแสดงออกอย่างชัดเจนเลยนะ ว่าเขาเป็นผู้ชายที่แย่มากๆเลย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้ชายที่แบบเป็นคนดีหรือมีค่าคู่ควรที่เราจะไปเสี่ยงชีวิตอะไรด้วยสักนิดนึงเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ดีแล้วที่น้องรู้สึกแบบรังเกียจตัวเอง
ค่ะ
จะซึมเศร้าหรือจะอะไรก็ตามแต่ แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่น้องกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ เพราะน้องรู้ว่ากำลังทำในสิ่งที่ผิด
ค่ะ
และจะไม่ทำแบบนั้นอีก เราย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ ไอ้วันที่เกิดขึ้นนั้น แต่ยังโชคดีตั้งแค่ไหน ที่เรายังผ่านมันมาได้
ค่ะ
งั้นจากวันนี้ไป แค่ตั้งใจกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะไม่ปล่อยตัวเองให้ไปอยู่ในสถานการณ์ของการเอื้อให้เกิดการทำผิดอีก
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะว่าถ้า ถ้าสมมติว่าน้องรู้สึกผิดแล้วไม่แก้ไข น้องเดินถลำไป น้องจะยิ่งต้องหนักกว่านี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่พี่อ้อยว่าค่ะ
อืม
เริ่มต้นจากการที่แบบ ก็แค่ทำงานด้วยกัน การทำงานด้วยกันแปลว่าอะไร
ค่ะ
อยู่ในที่ที่มีคน อยู่ในที่ทำงาน
อืม ค่ะ
ไม่ ไม่คุยนอกเวลา ไม่ออกไปอยู่กับเขา หรือไปให้โอกาสใดๆกับเขาทั้งสิ้น
ค่ะ
ต้องบอกว่างี้หน่อย อะไรก็ตามที่เป็นความผิดพลาดมักจะเกิดขึ้นจากการที่คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก เขาคงไม่กล้าทำอะไรหรอก
อืม ค่ะ
อ๋อแค่นี้เอง คงไม่เป็นไร ทุกอย่างเป็นไรหมด
อืม
ดูข่าวเยอะๆนะ วันนี้มันมีโอ้โหเยอะแยะมากมาย
<chuckles>
เกิดจากเหล่านี้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เกิดจากการที่คงไม่มีอะไรหรอก คงไม่หรอก เขาคงไม่ทำมั้ง คิดไปก่อนเลยว่าเขาต้องทำแน่
อืม ค่ะ
เขาต้อง เขาต้องไม่ดีแน่นะคะ จะง่วงแค่ไหนจะขับรถ ไม่ต้องไปขึ้นรถกับเขาด้วย
อืม
เนาะ ไม่ต้องไปอยู่ในที่ไหนที่เป็นแบบสองต่อสองต่อเขา
ค่ะ
รู้อยู่แล้วไงว่าคารมเขาดี ก็ไม่ต้องไปฟัง
ใช่
ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ อย่าเห็นคุณค่าของคนบางคนมากที่สุดตอนหลุดมือนะคะ
นะ อืม
บางทีเขา คนอย่างที่พี่ฉอดบอกอะ คนเราเฝ้ารอคนดีๆมาทั้งชีวิต หนูดันเป็นคนที่มีคนดีๆข้างตัวแต่ไม่เห็นค่า พี่ว่าหนูเศร้ากว่าอีก
น้องมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้ว ทั้งสามีทั้งลูก
ใช่ ค่ะ
จะทำอะไร ไม่ใช่อายสามีคนเดียว อายลูกด้วย
ใช่ค่ะเป็นส่วนเติมเต็มของครอบครัวตัวเองอยู่ดีๆ
เนาะ
อยู่ๆอยากจะไปเป็นของแถมนอกบ้านของคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเลยค่ะน้องหน่อยนะคะ
ค่ะ
น้องสีค่ะ หนูเป็นสาวประเภทสอง หนูไปหลงรักทอมคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนลาวค่ะ และเขาเป็นหัวหน้าที่ทำงานหนูด้วย เขาเข้ามาทำดีกับหนูประมาณ ห้าหก เดือนแล้ว ซึ่งเขากับหนูอายุห่างกันแค่ปีเดียว เขาพาไปกินข้าวด้วยทุกวัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ไปเที่ยวก็ซื้อของมาฝากตลอด และซื้อมาฝาก มาฝากแค่หนู
ซื้อมาฝากแค่หนูอืม
แปลว่าหนึ่งเหมือนกับว่าหนูพิเศษ
ค่ะ
ทั้งที่ลูกน้องในที่ทำงานมีไปสิบสิบคน ในไลน์ในเฟซก็บอกคิดถึงกันตลอด จนวันหนึ่งเรานั่งรถไปด้วยกัน แล้วเขากำลังจะกลับประเทศในอีก สองสาม วัน หนูก็เลยบอกเขาว่า เฮียไปก็คิดถึงแย่สิคะ เขาบอกกับหนูว่า เธอก็พูดกับทอมแบบนี้ทุกคนแหละ ฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรกับเธอ คิดแค่เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักเฉยๆ หนูไปต่อไม่เป็นเลยค่ะพี่ หนูต้องทำยังไงต่อดีคะ
<chuckles> ค่ะ ก็ดีนะคะ เขาก็ชัดเจนเนอะ ที่เขาพูดแบบนี้
อืม
หนูจะได้ไม่เพ้อต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีนะคะ
อืม
มันอาจจะเป็นว่าสิ่งที่หนูคิดหรือรู้สึกมาตลอดนั้น มันอาจจะเป็นแค่ความเพ้อของหนูเองคนเดียวก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
การที่เขาซื้อของมาฝากเรา ก็อาจจะเป็นว่า อืม เขา เขาอาจจะอยากตอบแทนเรา หรืออะไรก็ไม่รู้แหละเหตุผลของเขา
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนพิเศษ
ค่ะ
งั้นจริง ๆ แค่เราพูดนิดเดียวนะว่า เออ ไปก็คิดถึงแย่สิ ซึ่งประโยคนี้พี่ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นประโยคง่ายๆธรรมดาๆนะ
เป็นเพื่อนก็พูดได้
เขายังป้องกันตัวเองขนาดนี้เลย
ใช่
แปลว่าตอนนี้เขารู้อยู่นะว่าหนูรู้สึกยังไงกับเขาเขาถึงได้พูดประโยคที่เป็นการป้องกันตัวเองออกมา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องทำยังไงค่ะ
ค่ะ
ก็ชัดเจนอยู่แล้วไง เขาก็บอกชัดเนาะว่าคิดเป็นแค่เพื่อนเป็นคนรู้จักเฉยๆ
อืม
หนูก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้แหละ แล้วยิ่งก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปแล้ว หนูก็ยิ่งไม่ต้องทำอะไรใหญ่เลย
อืม
ก็อาจจะโชคดีก็ได้นะคะ ที่พอดีเขาก็จะต้องกลับประเทศของเขาไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างวันนี้มันก็จะจบไปแบบ
ค่ะ
แบบที่หนูไม่ต้องไปคิดอะไรต่ออ่ะ
อืม ค่ะ อาจจะเด๋อๆกับตัวเองแป๊บนึง
อ่ะ
คือว่าคุณหนูตอน ตอนนี้คุณหนูกำลังเคว้งค่ะ เพราะหนูคิดว่าสิ่งที่เขาทำมานั้น เฮ้ย ต้องพิเศษแหละ แต่นั่นแหละ
อืม
ใครรู้สึกก่อนเจ็บกว่า คนที่ไม่คิดอะไร ยังไงเขาก็ไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นต่อให้จะเด๋อๆกับตัวเองบ้าง ฉันก็ เอ้าเหรอ แล้วก็เดินหน้าต่อไปเป็นเพื่อนและเป็นพี่ที่ทำงานอย่างปกติให้ได้มากที่สุดกันละกัน
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปน้องวัดค่ะ น้องวัดบอกว่าผมคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งมาหกเดือน แล้วก็มาคบกันอีกแปดเดือน ก็รวมเป็นปีกว่าๆ เรื่องราวของเราสวยงามมาก มันดีที่สุดจนไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะเจอคนแบบนี้ได้ เรารักกันดีและรักกันมาก มากขึ้นทุกวัน จนไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอมาเฉลยกับผมว่า เธอมีแฟนมีลูกอยู่แล้ว แต่เธอไม่กล้าที่จะทิ้งผม จริงๆเรื่องควรจบแล้วล่ะครับ แต่เธอกลับมาบอกผมว่า เธอจะเคลียร์ปัญหากับฝั่งนั้น และมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันเหมือนผมมีหวัง ผมดีใจมากๆ ผมหลอกตัวเองอยู่ทุกวันว่าเธอจะกลับมา ทั้งที่ใจก็รู้ว่าคงไม่มีแล้ว พี่อ้อยพี่ฉอดครับ ผมควรทำยังไงดี กับการกลับบ้านครั้งนี้ที่ไม่มีเธอไปหาแม่ด้วยแล้ว อ๋อ คงเคยพาไป
อืม ค่ะขอบคุณแม่
หาคุณแม่ ค่ะ
น้องวัดคะ บางทีถ้าเราไปคิดถึงแต่มุมว่าทำยังไงดีล่ะ ไม่มีเธอไปหาแม่ด้วยแล้ว แต่ถ้าน้องวัดคิดอีกมุมหนึ่งว่า ว่าไม่ได้พาผู้หญิงของคนอื่นไปหาแม่ ซึ่งอาจจะดีก็ได้นะ มันเหมือนกับเธอไม่ได้หลอกแค่เราอะ แต่เหมือนกับหลอกคุณแม่เราไปด้วยอะค่ะ ในที่สุดไม่ว่าความรักของน้องจะสวยงามแค่ไหน ทั้งหมดหกเดือนเองนะวัด คือเมื่อไหร่ก็ตามลองวนกลับไปที่เวลาก่อน เวลาที่เราสามารถหันมุมที่สวยที่สุดเข้ามาหากัน
อืมค่ะ
แล้วเสร็จปั๊บการที่ผู้หญิงคนนึงคุยกับคนนี้มาหกเดือนคบกันอีกแปดเดือน นั่นคือระยะเวลาที่เธอหลอกเรามาตลอดนะ ทั้งหมดคือปีกว่าๆที่เธอหลอกเรามาตลอด ทั้งที่เธอคือภรรยาของคนอื่น
คือความสวยงามของที่ว่านั้นเป็นความสวยงามของน้องวัดฝ่ายเดียวจริงๆนะ เพราะอีกคนหนึ่งก็คือคิดดูสิคะว่าเขาหลอกเราตลอดเวลา
ใช่ค่ะ อืม และเขาคือภรรยาที่ทรยศสามี และทรยศความเป็นแม่ของตัวเอง มาหลอกผู้ชายคนหนึ่งมาตั้งปีกว่าๆ คือพอเรามองแต่มุมสวยงามมันก็สวยแหละ แต่น้องต้องมองให้รอบๆ ว่าในที่สุดแล้ว เราอยู่ๆก็กลายมาเป็นมือที่สามอะ อยู่ๆเขาก็ยัดตำแหน่งชู้มาให้หนูนะ เราจะภูมิใจได้ยังไงคะว่าเราเป็นชู้กับสะกับภรรยาของชาวบ้านอยู่อะ วันนี้ความสวยงามทั้งหลายเกิดขึ้นจากการหลอกลวงค่ะ บางทีเราก็ต้องแตะเบรกตัวเอง สะกดจิตตัวเองเหมือนกันว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ภรรยาคนอื่น อยู่ๆให้ผู้ชายอย่างเรามาบอกว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนที่รักจริง เราเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว รักกันกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยมีใคร ไม่ใช่เลย นี่คือผู้หญิงที่ทรยศสามีของเขาอยู่นะ บางทีวัดอาจจะต้องมองในมุมนี้บ้าง
ค่ะ
อืม
และกับการที่เขาบอกว่า เดี๋ยวจะเคลียร์ปัญหากับครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็จะมาอยู่กับเรา วัดคะ ปีกว่าที่ผ่านมานั้นเขาหลอกวัดมาโดยตลอดเลย เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อได้ไงว่าประโยคไหนเป็นประโยคจริง
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นไม่รู้แหละ
ค่ะ
ต่อให้เขาทำอย่างนั้นจริง ๆ แล้วมาอยู่กับเรานะ พี่ว่าวัดก็ยังต้องระวังตัวอยู่ดีแหละ
หลอนแย่เลยน้องอืม
เออ เพราะคนที่โกหก ว่าลอง ลองย้อนกลับไปลองคิดดูสิคะ ในความสวยงามของเราคนเดียวที่ผ่านมาไอ้ปีกว่านั้นน่ะ
ค่ะ
สิ่งใดๆก็ตามที่เราทำกับเขาอะ แล้วลองคิดดูสิคะว่าทุกโมเมนต์ที่ผ่านมานั้น เขากำลังหลอกเรา
อืม
กำลังหลอกเราอยู่หนีสามีมา
ค่ะ
สมมติว่าเขาบอกว่าเขารักเรามากเลย แต่เขามีสามีนะมีลูกนะ
อืม
เห็นไหม นี่คือโกหกกันทุกวินาทีเลยนะ
ใช่
มัน มันจะเหลือความสวยงามตรงไหน
ค่ะ
และต่อไปข้างหน้าเกิดเขากลับมาจริงๆ แล้วเราจะใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปจริงๆ เราจะไม่รู้สึกหลอนเหรอว่าตายละ ปีกว่าหลอกกันมาตลอด
อืม
แล้วตอนนี้ตรงไหนจริงตรงไหนหลอกบ้าง
ค่ะ
แล้วที่เธอบอกว่าเธอเลิกกับคนนั้นเลิกจริงหรือเปล่า
อืม
เราไม่สามารถจะอยู่กับคนที่เห็นเราเป็น เรียกว่าอะไรคะ เป็นตัวตลกที่แบบหลอกได้
อืมหลอกง่าย ใช
โดย่ระยะเวลาอันยาวนานขนาดนี้ได้ เพราะฉะนั้นวัดต้องคิดดีๆ ตอนนี้ใส่แว่นสีชมพูถอดแว่นเถอะ
อืม
ยอมรับความจริงให้ได้ก่อน เลิกมองโลกในแง่แบบ ในแง่พยายามจะสวยงาม พยายามจะเป็นสีชมพู เพราะโลกนี้มันไม่ได้สีชมพูอย่างที่วัดคิดสำหรับผู้หญิงคนนี้
ค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะยังไงค่ะ ความซื่อสัตย์ง่ายๆ เขายังให้เราไม่ได้เลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่ากลับบ้านแล้วไม่มีเธอไปด้วยเนี่ย เป็นเรื่องเล็กมากวัด
ค่ะ
เรื่องใหญ่กว่าคือน้องไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนคนหนึ่งที่หลอกเราตลอดเวลาได้
ค่ะ นะคะ น้องวันค่ะ หนูต้องทำยังไงให้เขากลับมาคะ หนูว่าเป็นคนทิ้งเขา อ้าว ตอนนั้นรู้สึกว่าเราไปกันไม่รอด
อืม
ซึ่งเขาก็มีคนใหม่ไปแล้ว หนูก็ไม่ได้อะไร แต่ตอนนี้หนูคิดถึงเขามากๆ ไม่เคยเห็นความสำคัญของเขาเลยตอนคบกัน ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวมาโดยตลอด ไม่ค่อยใส่ใจ หนูไม่ดีกับเขา ทั้งที่เขาคอย support หนู คอยอยู่เคียงข้างตลอดเวลา แต่หนูไม่เคยเห็นความสำคัญของเขาเลย จนวันหนึ่งเสียเขาไปแล้ว เพิ่งจะมาคิดได้ในวันที่มันสายไป หนูทรมานมากๆกับการที่ไม่มีเขาแล้ว เขาบอกหนูว่ามันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ตัดใจเถอะ แต่หนูสำนึกผิดแล้วไงคะ หนูใจจะขาดอยู่แล้วค่ะ ตอนไม่มีเขา หนูคิดถึงเขามากๆ หนูจะต้องทำยังไงให้เขากลับมาคะ
อือฮึ
น้องวาน <chuckles>
น้องวันคะ หนูเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นะคะ วันหนึ่งที่หนูแบบไม่รักเขา หนูบอกเลิกเขา
ค่ะ
พอเขาไปแล้วหนูก็บอกว่าวันนี้หนูใจจะขาด ก็ต้องขาดแหละค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆนะ เราไม่สามารถจะเอาแต่ใจตัวเองกับความสัมพันธ์ใดๆ
อืม
ได้ หนูต้องรู้ว่าโอกาสในชีวิตมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งก็ต้องรักกันแล้วก็ดูแลกันให้ดี แต่พอถึงเวลาที่เราอาจจะไม่รักเขามากพอ
อืม
แล้วปล่อยเขาไปจนเขาไปมีคนอื่น เขา move on ไปถึงไหนๆแล้ว แล้วพอถึงวันนี้บอก อ้าวตายจริง ฉันรักเธอแหละ กลับมากลับมาเดี๋ยวนี้นะ ต้องกลับมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันใจจะขาดนะ
<chuckles>
น้องวัน มันเป็นไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราเดินผ่านอะไรไปแล้วนั้น บางทีมันย้อนกลับมาไม่ได้ น้องต้องเข้าใจความเป็นจริง
อืม
ข้อนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ คืออยู่ข้างๆนะ แต่ไม่เข้าข้าง พี่กลับรู้สึก พี่รู้สึกดีใจกับผู้ชายคนนั้นนะ
อืม
เพราะเท่าที่น้องบรรยายสรรพคุณแห่งการเป็นแฟนของน้องแล้วเนี่ย โอ้โห มัน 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 มันทำให้เขาทุกข์ทรมานมานานมากแล้วนะคะ มันบั่นทอนความรู้สึกดีของเขาแล้วอะค่ะ อยู่ไม่เคยดูแลเขา เอ่อ ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว ไม่ใส่ใจ
วันนี้เขารอดไปละ
ไม่ดีกับเขา <chuckles> ใช่พี่
เขารอดไปละ <chuckles> เขาไปมีคนใหม่ที่น่าจะรักเขามากกว่าหนูแล้วไง
ใช่ค่ะ อย่าดึงเขากลับมาเลย
อืม
และเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กับใคร ใส่ใจคนนั้นเยอะๆ และคิดเสมอว่าไม่มีใครเป็นคนที่รักเราได้ทั้งชีวิตนะ ในที่สุดถ้าเกิดว่าเขารักเราแล้ว แล้วเราไม่ต้องดูแล อย่าคิดว่ารักแล้วรักเลย เกิดขึ้นในโลกมันไม่จริง ต้องดูแลกันค่ะ นะคะ
ค่ะ
น้องปริยา หนูกับแฟน เราสองคนคุยกันแล้ว คบกันมาได้ประมาณสามเดือน เราสองคนมีนิสัยที่ตรงกันคือเรื่องความต้องการของคนทั้งสองคนค่ะ คือก่อนที่เขาจะมาจีบเรา เขาหาข้อมูลจากคนที่รู้จักเรา เลยอยากได้เราเป็นแฟน พอวันหนึ่งได้มาคุยกันก็คลิก เราทำงานในโรงพยาบาลเดียวกัน หนูเป็นพยาบาล เขาเป็นวิศวะ เราค่อนข้างจริงจังกับความรักครั้งนี้ แบบวางแผนแต่งงานเลยนะคะ วางแผนเก็บเงิน วางแผนสร้างครอบครัว ทั้งที่เวลาทำความรู้จักกันมันน้อย แต่พอมาวันหนึ่ง เขาเห็นหนูแชทไลน์หาแฟนเก่า ซึ่งหนูกับแฟนเก่าเราตกลงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ไม่มีเชิงชู้สาว วันนั้นเป็นวันเกิดแฟนเก่า หนูทักไปอวยพรวันเกิดเขา แล้วก็มีผู้แซวว่าแก่ขึ้นอีกปีแล้ว แล้วเขาก็ส่งสติ๊กเกอร์ตอบกลับมา ตอบแค่คำว่าขอบคุณ หลังจากนั้นก็ไม่ได้สนทนาต่อ แต่หนูไม่ได้ลบแชทข้อความค่ะ แฟนมาเห็นแชท เขาก็ไม่โอเค และเขาก็บอกเลิกหนู เขาให้เหตุผลว่าทำไมต้องทัก ทำไมต้องคุยกับคนเก่าทั้งที่มีเขาแล้ว เขาทำให้หนูไม่มีความสุขหรอ ถึงยังต้องติดต่อกันอีก เขาขอเลิกหนู หนูพยายามง้อ พยายามอธิบายให้เวลากับเขาถึงสองเดือน ในการคิดทบทวน หนูไม่อยากเลิก เพราะหนูรู้สึกว่าหนูรักเขา อยากมีเขาในอนาคตจริงๆ หนูคิดว่าหนูผิดที่ไม่ได้บอก แต่หนูก็อธิบายได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจของหนู มันไม่มีอะไรเชิงชู้สาว ระหว่างที่บอกเลิก ตอนแรกเขาบล็อกหนูทุกช่องทางการติดต่อ เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน เขาเลิกบล็อก และก็มีเหตุการณ์ให้ได้ต้องคุยกันเรื่องงาน เราก็ติดต่อกันผ่านไลน์ ได้คุยกันถึงเรื่องส่วนตัวบ้าง แต่ก็ไม่ได้มาก จนมาวันหนึ่งหนูทั้งสองคนได้คุยกัน มีเวลาอยู่ด้วยกัน ทำทุกอย่างเหมือนตอนคบกัน นั่งคุยนั่งเล่นดูซีรีส์ด้วยกัน มีการขอกอดกัน ทำเหมือนตอนเป็นแฟนทุกอย่าง พอหลังจากที่ต้องแยกกันไปก็มีไลน์คุยกันบ้าง จนวันหนึ่งหนูสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง เลยไลน์ไปถามว่า สถานะของเราสองคนคืออะไร หนูก็บอกว่าความรู้สึกของหนูเนี่ยยังรู้สึกรักเขาเหมือนเดิมนะ แล้วก็ถามเขาว่าเขารู้สึกยังไง ถ้ายังรู้สึกเหมือนกัน เรากลับมาเริ่มต้นคบกันใหม่ได้ไหม เขาบอกหนูว่าเขารู้สึกดีมากเหมือนเดิม เหมือนกัน แต่เขายังก้าวข้ามผ่านความรู้สึกที่หนูคุยกับแฟนเก่าไม่ได้ เขายังยึดติดกับเรื่องนี้ค่ะ เขาบอกหนูว่าเราพยายามจะไม่คิดแล้ว แต่เราทำไม่ได้ หนูก็เลยตัดสินใจจบการสนทนากับเขา เพราะว่าเสียใจนะคะ ที่เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา และให้เขารับรู้ว่าเราบริสุทธิ์ใจ เรารักเขา แต่เขากลับไม่ให้โอกาสหนูได้แก้ไข หนูจะทำยังไงดีคะ ที่ทำให้หนู move on จากเขาได้ ทุกวันนี้ยังคิดถึงเขา และในหัวก็ยังวนๆแต่เรื่องของเขา
อืม
ทำให้ต้องหันกลับไปอ่านว่าเดี๋ยวนะ ประโยคที่หนูคุยกับแฟนเก่าก็แค่
<chuckles>
แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ
เออ แล้วเราก็ขอบคุณ
จบ
ค่ะ
แต่เนี่ยแฟนใหม่รับไม่ได้
ค่ะ คือ คือพี่รู้สึกอย่างเดียวอะว่าในที่สุดแล้วเขาไม่ได้รักหนูอะ เอาจริงๆนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
คือคนเรารักกันน่ะค่ะ บางทีมันก็ มันก็ยังต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันหรือจับมือกัน
ค่ะ
หรือทำยังไงที่จะต้องเดิน ที่จะสามารถเดินไปด้วยกันได้ แต่อันเนี้ยเหมือนแบบคุยกับแฟนเก่าเหรอ
ค่ะ
จบ ฉันรับไม่ได้
<chuckles>
จบ มันง่ายจังเลย มันไม่รู้ พี่ก็เลยไม่รู้เหมือนกัน คือเราอาจจะไม่เข้าใจเขาก็ได้นะ แต่ถ้าตามความเข้าใจของพี่
ค่ะ
พี่ก็จะเข้าใจแค่ว่าเขาไม่ได้รักหนูมากพอ
อืม
ที่จะแบบแก้ปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
เจอเรื่องแค่นี้ก็รับไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่ามันเปราะบางมาก ความรักของเขามันเปราะบางมากจริงๆ
ค่ะ
และก็เชื่อว่าต่อให้กลับมาคบกัน ถ้าเขายังเปราะบางแบบนี้ มันก็จะมีเรื่องอื่นๆอื่นๆอีกมากมาย
อืม ค่ะ
คือบางทีคนเรามันก็มีเผลอมีพลาดได้อะนะคะ หรือจริงๆแล้วอย่างที่บอกอะ
ใช่ค่ะ
หนูอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าก็เห็นอยู่นี่นะ ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน ก็แค่นี้เองมันก็เรื่องแค่นี้เองแต่พอความรักมันเปราะบาง
ใช่ ค่ะ
เขาก็คงจะหาเหตุเลิกกับหนูไปได้จนได้ สักวันหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้อีก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องใดๆก็ตาม
ค่ะ
งั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่หนูกำลังจะต้อง ต้องทำให้ได้ก็คือเรื่องของการ move on ไปจากคนคนหนึ่ง ซึ่งหนูคงรักเขามากแหละ
อืม
แต่เขาไม่ค่อยรักหนูเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะ
และหนูก็เลยต้องทำใจกับการที่แบบ อ่ะ หนูจะต้องไม่มีเขา พี่ว่าประเด็นมันอยู่ที่แค่ตรงนั้นเอง
อืม ค่ะ เลิกโทษตัวเองก่อน
อืม
ดูเหมือนหนูโทษตัวเองว่าหนูคือจุดบอดแห่งความสัมพันธ์นี้
เออ เหมือนความผิดครั้งนี้มันเป็นความผิดแบบเลวร้าย่ที่สุดจนหนูต้อง
ใช
ต้องยอมเลิกกับเขาอย่างเงี้ย
ค่ะมันเลยทำให้หนู move on ไม่ได้ไง ถ้าหนูฟังพอดแคสต์ของวันนี้อยู่ หนูจะเห็นว่ามันมีการทำผิดอะไรก็ตามที่มันดูล้ำกว่าความผิดของหนูมาก ก็แค่ข้อความเดียว แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ อ๋อ ขอบคุณครับ จบ หนูทำอะไรผิดคะ หนูคุยกันในฐานะของคนคนหนึ่งบนโลกนี้ และถ้าบังเอิญว่าวันนี้หนูไม่โทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง มันจะเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องนึงที่ทำให้หนูคิดได้ว่า เฮ้ย ทำไมเรื่องแค่นี้งี่เง่าใส่ฉันขนาดนี้ หนูจะได้เป็นฝ่ายที่เลือกเขาบ้าง ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าแย่จังเลย ฉันไม่น่าไปทักประโยคนี้กับคนเก่าเลย เลยทำให้เธอไม่เลือกฉัน มันเลยยิ่งทำให้เรา move on ไม่ได้ น้องคะ คนรักกันไม่ทำร้ายกันทั้งร่างกายและจิตใจ และถ้ารักกันมากพอ ทำไมเรื่องเล็กแค่นี้ให้อภัยกันไม่ได้ นี่คือสิ่งที่มันตอบโจทย์แล้วล่ะว่า หนูกำลังรอและรักคนที่เขาไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่เท่านั้นเอง ไม่แน่นะ พอหนูตอบตัวเองแบบนี้ได้ทุกวัน วันหนึ่งหนูอาจจะ move on ได้โดยที่ เออ เฮ้ย อยู่ๆ ความรู้สึกเจ็บปวดก็น้อยลง และบางทีมันอาจจะถึงเส้นหนึ่งที่เราบอกกับตัวเองว่า เออ ถ้าคิดได้แค่นั้นก็เลิกกันเถอะ ดีกว่าต้องบั่นทอนกันด้วยสิ่งที่มันเล็กน้อยเหลือเกิน จนกระทั่งลืมไปว่าความรู้สึกของเราสองคนต่างหากที่มันใหญ่กว่า
ค่ะ
อืม
เอาจริงๆ อย่างที่บอกค่ะ ไม่เลิกกันเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไปเลิกกันเรื่องอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเขายังเปราะบางแบบนี้ หรือเขายังแบบไม่รักหนูมากพอขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะดีก็ได้ค่ะที่แบบ เออ จบๆไป
ค่ะ
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นาน หนูอาจจะเสียใจมากขึ้นกว่านี้ก็ได้
และมีเรื่องอีกงี่เง่าเต็มไปหมดเลยที่กลายเป็นความผิดของหนู ทั้งที่หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
นะ
ค่ะ ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะคะที่ผ่านไป
ค่ะ
ใครที่ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ เราก็จะได้มานั่งคุยกันแบบนี้แหละ ได้เรียนรู้วิธีคิดจากเรื่องราวของชีวิตหลายๆคนที่ส่งมา แต่อีกอันนึงถ้าเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นมีน้องๆนี่แหละมาเป็นแขกรับเชิญมานั่งคุยกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะลองไป
อืม
search หาได้ใน Apple Podcast หรือว่า App Podcast ที่มีอยู่แล้ว search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ แล้วเราก็จะได้เจอกันในหลากหลายรูปแบบเนอะ
ค่ะ ค่ะ ของเรื่องของความรัก แล้วก็เจอกันใหม่ได้ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ